สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับ กะว่าฝน ยังมาอยู่ แต่มันตกลงมาตอนนั้นก็ว่า จะหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วแล้วก็จะมาลอง เอา10 ล้อมาวิ่งดูครับ งานมันต้องเดินครับ ก็คืออยากจะส่งงานแล้ว ทำงานหน้าฝนก็ลำบากครับแต่ ว่าเจ๊สั่งลุยครับผม <laughs> อยู่กับแคท320ครับ D2 ครับฟื้นคืนชีพมาแล้ว หลังจากอาการสาหัสหน่อย จมไปแล้วมันก็ยกเครื่องใหม่ซะแล้ว เกิดใหม่แล้วครับควันไม่มีเลยทีนี้ กำลังจะแต่งทางครับ ให้10 ล้อ มันลองวิ่งดู วิ่งได้หรือเปล่า อีก แมคโคร2ตัวก็ โกยดินอยู่ครับ ขี้เลนมันเป็นแต่ขี้เลนเนาะ นี่ก็โกยมาทางนี้ฝั่งนู้นก็โกยไปทางนู้น ต้องมี ท่อนไม้ด้วยครับ กันไว้ครับ เพราะมันเป็นขี้เลน เอามาดูคันนี้ต่อ ถนนจะเสร็จแล้ว พอเอารถมาวิ่งนี่ฝนก็ปล่อยๆมาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ จะได้การได้งานบ่เนี่ย มาจานโบเรามา มาแล้ว10 ล้อเรามาแล้ว แกจะตักตรงไหนวะตักขี้เลนบ่ ฝาท้ายสิบ่เปิดซะบ่ เฮ้ย ยังนี่ โอ้โธ่ คือใจร้อนแท้นอ ถอยถอย สัมผัสดินครั้งแรกครับคันนี้กระบะคันนี้ <laughs> เสียงหวีดครับ เทอร์โบหวีดหวีด หอนหวีด แดดมาแล้วเริ่มลุยแล้ว Victor 500 ข้อหอน ใส่ซื้อมาใส่รุ่นนี้มันเท่าไหร่ครับราคามันกี่บาทครับเนี่ย อยาก จะปู้แล้วเนี่ยอยากปู้แล้ว คนขับบอกอยากปู้ ถามหาคอหอนอยู่ ดูทำงานนะแมคโคร3ตัวเนี่ย10 ล้อคันหนึ่ง โอ้ยตักขี้เลนนะ เละ จะมีช็อตเด็ดอะไรให้ดูหรือเปล่าเนี่ย เหือดเหือดโอ้โห กี่ตักวะเนี่ย ลองทางก่อน โอ้โหล้อฟรี ไอ้แค่นี้มันว่าไม่ขึ้นซะแล้ว เฮ้ยระวังระวัง เอ้ย ไม่น่าจะได้ โอ้ ขึ้นไม่ได้ครับ มา ดิฟล็อก <laughs> โอ้บ่ได้ ไก่แค่2-3ตักยังขึ้นบ่ได้หรือว่าดินมันหน่อยบ่เอาใส่อีกบ่ น้ำหนักบ่ถึงบ่ ดิฟล็อกกันบัดนี้ โอ้ โอ้ ลองทางลองทาง ขอแค่มีแดดอ่ะ มันก็วิ่งได้แล้วเนี่ยมันไม่มีแดดมันไม่มีแดดเผาให้มันแห้งไปทีละหน่อยอ่ะ ดินมันชื้นมันเปียกดินเปียก ต้องเอารถไถมาเกตดินที่มันไอ้นี่มันเปียกออก มันให้มันลอกให้มันถึงหน้ามันแห้งไปเลย จะขึ้นได้หรือเปล่ารอบนี้ เอ้า เป็นยังอ่ะ แคทเป็นยัง สตาร์ทบ่ติด รถดับ บ่ โอ้มอเตอร์คันเร่งมันเร่งไม่ขึ้นบ่นี่ เอาแคทเป็นไรเนาะ แคทมีปัญหาแล้ว อ้าวมีแต่แนวแท้เนาะบาทเนี่ย เร่งไม่ขึ้นวะ ดับ อ้าว เอาเดี๋ยว โทรประสานงานก่อน โอ้โทรหาสามีกัน เลโคแคทดับรถดับ รถไมโครแคทดับอ่ะมันบ่ติด รถแคทเนี่ย มันโหลดมั้งสงสัยปูหูกันนะลงมาเบิ่งเพิ่นเนี่ย ชิวๆวะ โอเคครับ <laughs> อ๋อขึ้นบ่อชิวๆโลนี่โมโลอ่ะโอ้ติดโลอีก ยี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาเดี๋ยวไปดูแมคโครก่อนครับแมคโครมีปัญหาครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ